สวัสดีค่ะพี่ๆ ลุงบ๊อบกลับบ้านจริงๆนะคะ คือ ก็เป็นธรรมดานะคะ ถ้ามีคนไข้มีอาการที่ดีขึ้นมา ก็ต้องกลับบ้าน เพื่อที่เตียงจะได้ไว้รองรับคนไข้ที่แย่ๆเหมือนตอนที่ผ่านมานะคะ ที่ลุงบ๊อบอาการแย่มาก ลุงบ๊อบก็ได้เตียง ได้เข้าไปนอน 10 วันนะคะ แล้วตอนนี้ลุงบ๊อบดีขึ้น เพราะลุงบ๊อบไปได้ให้น้ำเกลือ แล้ว ตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ที่อาเจียนตลอดเวลา ออกตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่มีอะไรสามารถผ่านลงไปได้นะคะ คือก้อนเนื้อมันตัน มันเต็มหลอดอาหารน่ะนะคะ มันถึงต้องออกตลอดเวลา ทำให้ลุงก็หมดแรง ก็ไปครั้งนี้ คุณหมอใส่วัสดุอะไรสักอย่างค่ะ ไม่รู้หนูจะเข้าใจถูกไหมนะคะ เหมือนหลอดนะคะ เหมือนหลอดที่เข้าไป แล้วไปทางให้ทางก้อนเนื้อนะคะ ทางในหลอดอาหารเนี่ย ให้มันมีช่องว่าง ให้พอที่คนไข้จะดื่มอะไรได้ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งไม่รู้จะนานกี่วันนะคะ แต่ลุงบอกว่ามันทำให้ดีขึ้นระยะสั้นๆ ไม่ได้ตลอดไป ไม่ได้ยาวนานนะคะ ก็ยังดีค่ะ หลายเดือนที่ลุงต้องฟีดอาหาร หลายเดือนที่ลุงต้องอาเจียนตลอดเวลา ร่างกายคนก็ไม่ไหวนะคะ วิธีแก้ไขของแพทย์ทั่วไปก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใส่ไอ้วัสดุชิ้นเนี้ยไปทาง ให้มันมีช่องว่าง ให้น้ำมันลงไปได้ ลุงก็เลยไม่อาเจียน แล้วก็ได้น้ำเกลือตอนที่ไปโรงพยาบาล ก็เลยทำให้อาการโดยรวมดีขึ้นมา ลุงก็ต้องกลับบ้าน แต่ว่าความปวดตรงก้อนเนื้อที่ลุงเป็นนี่คือไม่ได้ลดน้อยลงนะคะ ลุงต้องใช้ยาแก้ปวดอะที่เป็นเม็ดนะคะ ก่อนจะกินก็ต้องเอามาละลายน้ำ แล้วดื่มไปเพื่อแก้ปวด แล้วก็ครั้งนี้เพิ่มเติมมาคือ แผ่นแปะ ลุงบอกว่าเป็นมอร์ฟีน แปะไว้ที่แขนเนี่ยนะคะ ชิ้นหนึ่งก็แปะไว้ได้ 7 วัน พอครบ 7 วัน ถอดออก แล้วก็มาแปะด้านนี้แทน ก็จะได้อีก 7 วันค่ะ ทั้งกินทั้งแปะเนี่ยก็เพื่อลดความปวดค่ะ เพราะมันปวดมากค่ะ อาหารก็คือเป็นอาหารเดิมนะคะ ที่เคยฟีดใส่หน้าท้อง ก็เอามาดื่มค่ะ ก็ตอนกลับมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆก็จะดีค่ะ เพราะว่าเนาะได้น้ำเกลือมาเนาะก็ ดีค่ะวันนี้ก็ลุงคุยได้นานขึ้นคุยได้นาน พอแม่อาเจียนเมื่อคุยได้นานนะคะพอแม่อาเจียนไม่หมดแรงก็มีแรงนั่งคุยก็นั่งคุยกันค่ะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะบอกลุงบ๊อบว่าพี่ๆเพื่อนๆ ส่งกำลังใจให้ลุง แล้วก็บอกข่าวลุงนะคะเจ้าของร้านอาหาร ที่แกลงเนี่ยค่ะที่ลุงชอบลุงยังเอาธงชาติอังกฤษมาแปะไว้ที่ร้านเขาอยู่เลยนะคะ มิสเตอร์คิมอะค่ะคนไทยนะคะ แต่ ลูกค้านะคะ โดยเฉพาะชาวสวีเดนจะมาร้านเขาเกือบ 100% ร้านนี้ จะเรียกเขาว่ามิสเตอร์คิม เขาเสียชีวิตค่ะก็เลยได้บอกข่าวลุงไปว่า เขาอยู่น้อยกว่าลุงอีกนะคะ ลุงก็ถามเป็นอะไรยังไงอ่ะก็คุยกันค่ะ แล้วก็ มีโอกาสคุยเรื่องอะไร บอกว่าเรา รู้สึกยังไงก็คุยกันค่ะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าลุงจะมีโอกาสนั่งคุยกับเรานานๆนี้อย่างนี้ไหมนะคะ อย่างหนึ่ง ที่พยายามแอบถามนะคะแอบถามลุงว่า ลุงได้โทรบอกใครไหม อย่างเช่น คือลุงมีลูกสาว2คนนะคะ แต่อ้อมอยู่นานนะคะอ้อมอยู่นานเพราะว่า กลัวลุงจะสะเทือนใจค่ะแล้วมันก็จริงนะคะแต่ก็อดถามไม่ได้นะคะคือ พยายามบอกลุงว่า วันที่24กรกฎาคมเนี่ย วันเกิดหนูนะลุง แล้วลุงก็พูดมาว่า ช่างโชคดีค่ะลุงพูดมาว่า ลูกสาวลุงก็จะ40ปี เลยถามลุงถามแบบยิ้มยิ้มเพราะ เนี่ยเธอมาเยี่ยมลุงไหม เธอโทรมาหาลุงบ้างไหม ลุงบอก no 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 เราไม่ได้คุยกัน นานมาก โอเคก็รู้นะคะแต่ว่าตอนเนี้ยตอนลุงไม่สบายอ่ะเธออาจจะรู้อยากรู้ข่าวลุงก็ได้นะ หมายถึงลูกสาวอะค่ะ ต้องอยากรู้ข่าวลุงแน่เลยลุงได้บอกเธอไหมลุงได้ติดต่อเธอไหมลุงก็ยืนยันอีกว่า no ไม่มีใครสนใจลุงหรอกไม่มีใคร อยากมาดู อยากเห็นลุงหรอกอะไรอย่างเงี้ย บอกก็บอก มันสัมผัสได้นะคะ ว่าลุงอ่ะก็สะเทือนใจเนาะคนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรที่เขาไม่คุยกันเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเขาไม่ได้คุยกันมานานมากแล้ว ป้ากำไลเอง แต่ก็อยากรู้นะคะ แต่ก็กลั้นใจ <laughs> พยายามมากเลยค่ะที่จะถาม แต่ถามแล้วคงจะไม่ถามอีกแล้วนะคะ พอลุงบอกว่าไม่มีใครอยาก รู้ไม่มีใครอยากเห็นลุงหรอกอะไรเงี้ย ก็บอกหนูนี่ไง หนูจะเห็นลุงตลอดไป บอกลุงจำได้ไหมอ่ะวันก่อนอ่ะ ลุงบอกหนูว่า ลุง วันที่ลุงบอกลา ลุงบอกว่าลุงจะไปเป็นบิ๊กเบิร์ดอยู่บนท้องฟ้า ก็บอกลุงอ่ะสามารถ เห็นหนูได้จากท้องฟ้านะ หนูก็จะเห็นลุงที่ท้องฟ้าเหมือนกัน ลุงก็บอกว่า ใช่สิก็ คุณเป็นคนดีนี่ คุณก็อยากเห็นฉันอะไรเงี้ย ก็เนี่ย ต่อไปก็จะไม่ถามอีกแล้วค่ะ เรื่องลูกสาวอะไรเงี้ย แล้วแต่ลุง มันคาใจนะคะ อยากรู้ว่าลุงจะบอกครอบครัวบ้างไหม แต่พอรู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่พูดอีกแล้วนะคะ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องพูดให้ลุงสะเทือนใจ ก็จะพูดให้ลุงสบายใจ ให้ลุงรู้ว่าลุงมีเรา ไปทุกๆวันนะคะ เหมือนที่พี่ๆ เข้ามาในคอมเมนต์นะคะว่า ลุงจะไม่ได้ไปปุ๊บปั๊บ ยังไงหมออะ ถ้าคนไข้อาการหนัก แล้วลุงโทรเข้าไปนะคะ ถ้ามีเตียงว่างมีอะไรเขาก็จะหลับเข้าไปดูแลลักษณะอย่างนี้ แล้ว เดี๋ยวพอลุงดีขึ้นก็ให้กลับมา ก็จะเข้าออกเข้าออกอยู่อย่างนี้ ก็จริงอย่างที่พี่ๆบอก หมอจะช่วยให้ลุงเจ็บปวดทรมานน้อยที่สุด ก็ค่ะ ก็คงจะเป็นอย่างนี้ คือลุงบอกลุงกินยาเยอะมาก ก็บอก <laughs> ลุงบอกลุงกินยาเยอะ ก็บอกคุณกินได้ไหม ลุงบอกกินได้ โอ้ กู๊ดบอย <laughs> พยายามล้อเล่นนะคะ พยายามพูดให้มันดูสนุกสนาน ให้มันเฮฮานะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้คุยกัน เราไม่รู้ว่าไอ้ที่ใส่ไปเนี่ย มันจะทาง ให้ลุงได้ดื่มอาหารอีกนานสักเท่าไหร่นะคะ และถ้าลุงดื่มไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ลุงจะคุยอีกได้ไหม ลุงจะกลับมาอาเจียนจนไม่สามารถคุยอีกได้ไหม ไม่รู้ค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ คุยกับลุงนานนาน เกือบ 30 นาทีนะคะ แล้วลุงก็บ่นว่า กลับมาลุงก็เหนื่อยเชียวลุงถามลุงทำอะไร <laughs> ลุงบอกว่า3 เดือนตั้งแต่ลุงไปให้คีโม แล้วก็อาเจียนแพ้คีโมตลอดลุงไม่ได้ทำความสะอาดบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ลุงจะต้องทยอยทำความสะอาดเพราะว่าในบ้านมันมีแต่ฝุ่นมันมีแต่อะไร ก็ดีค่ะ ดีที่ มันก็หมายถึงลุงก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าลุงเหมือนสภาพ3 เดือนที่ผ่านมาลุงไม่เอาอะไรแล้วแม้แต่สังขารตัวเองแค่เดินไปอาเจียนก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็อย่างเงี้ยนะคะก็เท่าที่เห็นเหมือนเห็น หลายๆคนที่เป็นมะเร็งนะคะ ถ้าสภาพร่างกายแข็งแรงก็จะอยู่กันนานหน่อยยื้อกันไปยื้อกันมานานหน่อย แต่นับถือน้ำใจลุงเลยค่ะ ป้ากำไลชื่นชมลุงมากๆเพราะว่า ลุงไม่เคยร้องโอดโอยเจ็บคร่ำครวญอะไรเลย หลายครั้งนะคะป้ากำไลเนี่ยตั้งสติมากเลยนะคะก่อนที่จะได้คุยกับลุงเนี่ยตั้งเลยว่าจะไม่ร้องไห้ <coughs> จะยิ้มจะอะไรก็ได้ แต่พอเห็นหน้าตาแกแล้วเนี่ยน้ำตามันไหลแบบ หลายครั้งเลยลุงบอกอย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้อะไรเงี้ยลุงจะเป็นคนปลอบเราโดยซ้ำไป ก็พยายามนะคะ ก็เนาะมันอดไม่ได้เนาะมันสงสารมันสมเพชเวทนาเนาะพี่ๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยว วันนี้บอกกับลุงไว้ค่ะว่าเดี๋ยว ตอนค่ำๆของลุงจะโทรไปหาลุงอีกครั้งหนึ่ง จะพยายาม ตักตวงกอบโกยช่วงเวลาที่ลุงจะคุยได้เนี่ย ให้มากที่สุดนะคะอย่าให้ลุงรู้สึกเงียบเพราะว่าถามลุงดอกไม้บานหรือยังสวยไหมตรงนี้ลุงบอกสวยมีแดด แต่ที่นี่เงียบจริงๆลุงบอกเงียบไม่มี เสียงอะไรไม่ล็อกดาวน์ก็จริงค่ะแต่ทุกคนก็ ยัง เนาะมันคงเป็นอย่างนี้ทั่วโลกที่มันค่อนข้างจะเงียบอย่างวันนี้ป้ากำไลก็ไม่ไปไหนค่ะไม่ได้ไปขายของนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ไม่ไปค่ะ คือไม่รอให้ใครประกาศให้เราหยุดไปขายของไม่รอให้ใครเขาบังคับนะคะ คือ หลายอย่างในความพร้อมที่บ้านเราไม่ได้พร้อมนะคะ ป้ากำไลเองครอบครัวป้ากำไลเองไม่มีใครได้รับวัคซีนกันเลยสักคน ยังไม่มีนะคะแล้วก็ การเจ็บป่วยเราก็รู้เนี่ยตามโรงพยาบาลก็ประกาศมาไม่มีเตียง งดคนไข้จะที่ประเภทนั่นประเภทนี้ แล้วก็ยังโรงพยาบาลระยองก็เหมือน รับบริจาคกล่องกระดาษเพื่อไปทำเตียงสนามอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอคุณพยาบาลที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ นึกถึงบุคลากรทางการแพทย์มากๆเลยค่ะก็เลย ถ้าเราเจ็บป่วยนอกจากความเดือดร้อนกับตัวเองหรือครอบครัวแล้ว เดือดร้อนไปถึงบุคลากรทางการแพทย์อีกค่ะ ก็เลยตัดสินใจหยุดอยู่บ้านก็ได้ค่ะ ถอนหญ้า ฟันในนู่นฟันในนี่ฟันมือตัวเองเข้าด้วยค่ะวันนี้โอ้ยเลือดไหลมากมาย มีดก็คมจริงๆ <laughs> หรือคนสับเพร่าก็ไม่รู้นะคะ <sighs> โอเคนะคะพี่ๆเดี๋ยว จะไปโทรหาลุงค่ะ จะพูดจะคุยกับลุงใหญ่ลุงรู้สึกว่าเงียบว่าเหงานะคะถ้าลุงคุยไว้นะคะถ้าลุงทำความสะอาดบ้านจนเหนื่อยหลับก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรหาลุงใหม่ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ให้กำลังใจตลอดเลยค่ะ ไม่เคยนึกเลยค่ะไม่เคยคิดเลยค่ะว่าคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยเนี่ย จะห่วงใย ขนาดนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ